อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับถ้าหากว่าดูคลิปนี้ยังไม่จบวันนี้ผมมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเดิมครับซึ่งไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์เพราะว่าผมคิดผมวิเคราะห์มาให้แล้วครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปเนี่ยก็มาสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้สักหน่อยนะครับผลงานหน้าช่องเมื่อวานที่วางไว้ให้ทั้ง3ตัวเนี่ยถือว่าหลุดฟอร์มไปตัวเดียวนะครับแมนซิตี้เมื่อวานนี้สู้ทางฝั่งของเรอัลมาดริดไม่ไหวจริงๆครับแพ้และก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในศึก UCL นะครับส่วนอีก2ตัวที่เหลือนะครับหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบกันไปครับเมื่อวานนี้ให้ไปมองทางฝั่งของแอสตันวิลล่านะครับซึ่งเจอกับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกเนาะก็เสมอกันไปแบบดุเดือดนะครับ2-2ฟินกันไปนะครับและสำหรับตัวที่3นะครับปารีสนะครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆบอกแล้วว่าคู่นี้มันรู้ไส้รู้พุงกันครับถล่มแบรดไปถึง7-0ฟินกันไปนะครับ ซึ่งแนวทางดีๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีแค่หน้าช่องนะครับใครอยากได้เพิ่มเติมเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่ในครอบครัวของเรานะครับมีทั้งทีมงานบอลคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คอยคัดสรรแนวทางดีๆไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับชอบแบบไหนจัดแบบนั้นได้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเน้นและก็ชุดโครงการนะครับที่สำคัญเนี่ยเข้ามาในครอบครัวของเราฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสกันดูถ้าหากว่ายังลังเลยังตัดสินใจไม่ได้ก็เพิ่มเพื่อนมาดูผลงานก่อนก็ได้ว่ามันฟินมันสดชื่นเหมือนที่ผมพูดไว้ไหมนะครับบอลน่าเชียร์ในวันนี้ก็จะหยิบยกยูโรป้าลีกมาฝากทุกคนนะครับรอบนี้เป็นรอบเพย์ออฟนัดที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างโรม่าพบกับปอร์โต้คู่นี้ในนัดแรกที่เจอกันนะครับก็เสมอกันไป1-1ซึ่งรูปเกมในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าผัดกันรุกผัดกันรับไปเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เนี่ยอยากให้ไปโฟกัสทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างโรม่าจะดีกว่านะครับเชื่อว่าวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านน่าจะครองบอลได้เหนือกว่านะครับและในเรื่องของเกมรุกของพวกเขาเนี่ยลอเรนโซ เปเรกินีนะครับอาร์เตม ดอบบิกนะครับซึ่งเล่นได้เข้าขากันมากๆเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้โรม่าน่าจะเบียดเก็บชัยชนะเหนือปอร์โต้ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมองไปที่โรม่ามีโอกาสได้เฮมากกว่านะครับและสำหรับคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างโบโดกิมพบกับทเวนเต้ครับคู่นี้ในนัดแรกก็เป็นทางฝั่งของทเวนเต้นะครับที่เก็บชัยชนะไปได้2-1แต่นะครับโอกาสในการเข้ารอบของโบโดกิมเนี่ยก็ยังเปิดกว้างอยู่นะครับเพราะว่าผลต่างได้เสียเนี่ยห่างแค่1ลูกเท่านั้นเองนะครับวันนี้นะครับโบโดกิมหลังชนฝาแล้วต้องเดินหน้าอย่างเดียวนะครับถ้าหากว่าพวกเขาอยากเข้ารอบส่วนทางฝั่งของทเวนเต้เองนะครับก็อาจจะเป็นรองทางฝั่งของโบโดกิมในเรื่องของความสดใหม่ของคุณภาพนักเตะนะครับเพราะว่าทางฝั่งของทเวนเต้เนี่ยมีรายการเตะค่อนข้างถี่นะครับทั้งศึกในลีกเองและก็ศึกนอกประเทศของพวกเขาเองนะครับเชื่อว่าบุกมาเยือนวันนี้นะครับไม่น่าที่จะรอดกลับไปนะครับโบโดกิมวันนี้น่าจะแก้แค้นให้กับตัวเองได้นะครับมองโบโดกิมมีโอกาสได้เฮมากกว่าครับ และสำหรับคู่สุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาแจกพบกับยูนิยงแซงกิรุตนะครับคู่นี้ในนัดแรกก็เป็นทางฝั่งของอาแจกที่เหนือกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้2-0ครับวันนี้มาเจอกันใหม่อีกรอบนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานของอาแจกในช่วงหลังๆเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการชนะแบบเก็บ clean sheet ได้แทบทุกนัดเลยนะครับผลงานดีมากๆเลยส่วนทางฝั่งของนะครับทีมเยือนเองนะครับในเรื่องของเกรดบอลเนี่ยก็ยังมองว่ายังต่ำกว่าทางฝั่งของอาแจกอยู่ครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับเพราะว่าคิดพอวิเคราะห์มาให้แล้วน่าจะเป็นทางฝั่งของอาแจกนี่แหละครับที่ย้ำชัยไปได้อีกนัดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมองไปที่อาแจกได้เลยนะครับมีโอกาสได้เฮมากกว่าในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังนักเตะเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ3ตัวที่วางไว้ให้ถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ